เข้ามาลูกนี้ต้องชกโอ้โหแล้วก็ไม่โดนครับ
เปิดมาอีกทีนี้อ่ะคราวนี้ได้ยิงด้วยครับโอ้โห
เปิดหยอดมาลูกนี้เอาได้มงด้วยแล้วเรียบร้อย
อยู่ไทยลีกสองนะครับเปิดมาได้มงเช็ดแล้วมงต่อนี้หนึ่งต่อ
มาลูกนี้แล้วบอลคุกคิกอยู่ซัดเข้าไปเรียบร้อยเลย
อ่ะลงอ่ะพลากรได้เปิดแล้วได้ยิงลูกนี้อ้าวเรียบร้อยครับ เปิดเข้ามาอ้าวเราเรียบร้อยเลยครับ
เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงเอาโหหนึ่งประตูต่อศูนย์นี้ไหลเข้าช่องมา แล้วก็ยิงลูกนี้ก็มาในกรอบเขตโทษ แล้วลูกนี้เปิดเข้ามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลึกมาลูกนี้มง ไปตรงตัวอ้าวแล้วลูกนี้ ยัง
เปิดมาแล้วเอาบอลคุกคิกแล้วเรียบร้อยเลยครับบอลเข้าประตูไปครับจักริดเลือกแบบไหนซัดมาเอ้าติดเซฟแล้วตามซ้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วลีดอร์โคเฮนวิ่งมาซัดตรงนี้โอ้โหเข้าตรงปานเดชาปานเดชาจ่ายลูกนี้แล้วก็หนึ่งต่อศูนย์เลยครับที่เปิดเข้ามาแล้วได้มงลูกนี้เสาใกล้แล้วได้ซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับอีกทีหนึ่งสุดเส้นหลังของลีดอร์ตบกลับมาแล้วได้โค้งนี่ยกมาให้อิฟซันเมโลพักออกและหนึ่งต่อศูนย์เลยครับอิฟซันได้พลิกเล่นชิงกับ อลงกรยิงสุดสวยเลย
โอ้โหลูกนี้แม่เกือบไปเอ้าบอลจะไม่ออกแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ลูกนี้
นาฤพลแต่งแล้วเปิดมาลูกนี้ตวัดโอ้โหเรียบร้อยครับ พร้อมเปิดแล้วครับเปิดเข้ามาอลงกรมงโอ้โหมาเปิดมาอลงกรอ้าว เป็น
ขึ้นมาได้ วนหาเหลี่ยมอยู่แล้วกลับตัวยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห